จากกาฬสินธุ์พาคุณผู้ชมไปมุกดาหารนะที่บ้านกกอกกกอกเดอะซีรีส์เมื่อวานนี้นี่นำเสนอตอนหนุมานบุกวังนาคาพญานาคตะเคียนทองอ๋อชื่อยาวขนาดนี้เลยนะครับเพราะเมื่อวานนี้มีการเปิดปฏิบัติการบางคนบอกเรียกว่าจับตัวก็มันไม่ใช่หมายจับนะเป็นการเชิญตัวก็แล้วกันเชิญตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเนี่ยไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจเรื่องอะไรเรื่องที่เขาสร้างพญานาคยาวถึง 44 เมตรเท่ากับอายุของตัวนายชัยพลหรือว่าลุงพลแห่งบ้านกกอกนี่แหละ แต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าคุณผู้ชมมันก็ผิดกฎหมายรุกป่าหนึ่งละสองคือแม้แต่ตัวบ้านของลุงเองเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาจัดสรรให้อยู่อาศัยทำการเกษตรได้ แต่คุณเอามาสร้างพญานาคแบบนี้เนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์อันนี้ก็ผิดกฎหมายอีกข้อแล้วถูกไหมฮะ มีประเด็นที่3อีกหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเดือนพฤศจิกายนประกาศสร้างคุณผู้ชมดูเดือนนี้เดือนอะไรปลายเดือนมกราคมภายในเวลาประมาณ3เดือนนี่ขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเร็วมากบางคนบอกว่าขอให้บรรดาเนี่ยที่สร้างถนนทั้งหลายเป็น10ปีไม่เสร็จเนี่ยไปขอคอนแทคจากลุงพลหน่อยว่าเขาใช้รับเหมาเจ้าไหนทำไมถึงสร้างอลังการได้เร็วขนาดนี้ คนห่วงครับว่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนไปลอดท้องพญานาคแล้วถล่มลงมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ตำรวจเอารถมาเชิญตัวไปเลยนะครับไปขอให้ไปให้ปากคำหน่อยสำหรับนายชัยพลวิภาซึ่งปรากฏว่าสอบไปทั้งหมด6ชั่วโมงคุณผู้ชมได้ออกมาตอนประมาณสัก3ทุ่มนะครับ ทีนี้ลุงพลเนี่ยถึงจะติดต่อทนายตั้มไว้ทนายรัชพลไว้แต่ว่าอยู่ไกลทนายตั้มเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพราะว่าแกบอกว่าแกกักตัวไม่ได้ติดภารกิจอื่นก็เลยทำให้ลุงพลเนี่ยต้องโทรศัพท์รีบไปเรียกทนายที่อยู่ใกล้กว่ามาชื่อคุณสมเกียรติโรจนวรกมล สอบสวนไป3ชั่วโมงความผิด3ข้อหาเป็นความผิดในพรบที่เกี่ยวกับการรุกป่าตามพรบป่าไม้1ละแล้วก็มีความผิดที่เกี่ยวกับพรบอื่นๆอีกนะครับปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยทนายออกมาเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นเนื้อข้อหาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่าจากคำให้การลุงพลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยแล้วก็ใช้เงินสด 100,000 บาทในการประกันตัวออกมา เนื่องจากว่าตอนเชิญตัวไปเนี่ยเชิญไปให้ปากคำพอสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่แจ้ง3ข้อหาด้วยกัน ก็ประกันตัวมา 100,000 บาทนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยววันนี้จะแถลงข่าวตอน 11 โมงแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งถามอะไรมากเลยเพราะว่าลุงพลมีอาการอ่อนเพลียถูกสอบปากคำนานแต่ตัวลุงพลก็ให้สัมภาษณ์นะครับคือยืนยันว่าเงิน 100,000 บาทที่ประกันตัวเนี่ยเป็นเงินของตัวเองจากการทำงานไม่ใช่เงินที่ คนบริจาคเข้ามาให้สร้างสำนักสงฆ์แล้วเอามาประกันตัวเองไม่ใช่เงินจากแฟนคลับด้วยบอกว่าไปดูสิที่มีการถ่ายทอดสดออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีเจ้าของสินค้าที่จ้างตัวเองเนี่ยเขาเอาเงินค่าคอมมิชชั่นมาให้ก็เอาเงินตรงนี้แหละมาจ่ายตอนนี้อ่อนเพลียมือสั่นขอพักผ่อนก่อนส่วน แล้วโดนข้อหาเรื่องสร้างพญานาคตรงนี้ไปจะหยุดสร้างก่อนไหมเพราะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับลุงพลบอกจะหยุดหรือไม่หยุดให้รอฟังแถลงวันนี้ 11 โมงครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ